บทความคติธรรม เพื่อเตือนจิต อามิสทาน การให้ทรัพย์ คำว่าทานนั้นหรือคือการให้ ท่านสอนไว้ให้แบ่งด้วยเหตุผล ถ้าจะให้ ก็ต้องดูก่อนผู้คน ว่าเขาจนหรือมีดีหรือเลว บางคนให้ด้วยใจไม่บริสุทธิ์ มันเป็นจุด ให้เกิดความล้มเหลว เพื่อหวังสิ่งตอบแทนให้เกิดเร็ว เมื่อล้มเหลวก็เลิกให้ใจไม่ดี บางคนให้ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ เพื่อนมนุษย์ เกิดทุกข์ไม่สุขี มีอะไร ก็แบ่งให้ไปด้วยดี ไม่หวังมีสิ่งตอบแทนแต่อย่างใด บางคนให้ เพราะไม่รู้ดูสับสน ให้กับคนชั่วช้าน่าใจหาย เสียทรัพย์สินเงินทองของมากมาย เหมือนทำลายทรัพย์ของตนจนปัญญา บางคนให้แสนละเหี่ยเสียไม่ได้ จำต้องให้ เพราะกลัวมีปัญหา ทั้งเสียดายทั้งโกรธหมดปัญญา กลัวเสียหน้าก็ต้องให้ใจแทบพัง บางคนให้ แล้วเสียดายน่าอายนัก ทั้งแช่งชัก หักกระดูกเขาตามหลัง เห็นเขาให้ ก็ต้องให้น่าอายจัง เพราะไม่หวังที่จะให้กับใครเลย บางคนให้ เพราะประเพณีหนีไม่พ้น จำต้องทนแบ่งให้ไม่นิ่งเฉย ถ้าไม่ใช่วันพระก็ละเลย เจ้าไม่เคยใส่ใจการให้ทาน บางคนให้ เพราะติดจิตยึดมั่น กลับขยันให้แต่พระน่าสงสาร ไม่ได้ดูว่าสงฆ์ใดควรให้ทาน จิตชื่นบานเพราะได้ให้ตามใจตน เมื่อให้แล้วก็จะได้ในชาตินี้ เป็นผู้มีเมตตามหากุศล อันชาติหน้านั้นเล่าอย่ากังวล เกิดเป็นคนรวยทรัพย์ไม่อับจน
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณทั่วทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงการศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ